การออกคำสั่งให้ออกจากราชการโดยไม่ได้มีการสืบสวนหาข้อเท็จจริงให้เป็นที่ยุติก่อนเป็นการใช้ดุลพินิจโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ คลิปนี้เรามาพูดคุยในกรณีศึกษาซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อบห้าสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ กันนะครับเป็นกรณีของการออกคำสั่งให้ออกจากราชการโดยที่ไม่ได้มีการสืบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับ ถึงแม้พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จะให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยมีอำนาจออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นครูผู้ช่วยเนี่ยออกจากราชการได้ ในกรณีที่ปรากฏว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติทั่วไป อย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนที่จะออกคำสั่งจะต้องมีการสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้เป็นที่ยุติก่อนว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีหรือเป็นผู้เคยกระทำการทุจริตในการสอบเข้ารับราชการมาก่อนจริงหรือไม่ เมื่อผู้อำนวยการโรงเรียนได้วินิจฉัยความผิดโดยอ้างอิงจากพยานหลักฐานที่วิเคราะห์จากข้อมูลเบื้องต้นในเชิงสถิติเกี่ยวกับการผลเกี่ยวกับผลการสอบคัดเลือกครูผู้ช่วยมิได้เป็นการมิได้เป็นข้อเท็จจริงที่รับฟังได้เป็นที่ยุติ หรือเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าผู้ฟ้องคดีเป็นบุคคลผู้มีพฤติกรรมเสื่อมเสียหรือเป็นผู้บกพร่องตามที่กล่าวอ้าง จึงเป็นการใช้ดุลพินิจ วินิจฉัยข้อเท็จจริงเพื่อออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น การที่ออกคำสั่งให้ออกจากราชการโดยไม่ได้มีการสืบสวนหาข้อเท็จจริงให้เป็นที่ยุติก่อนเนี่ย นะครับเป็นการ ใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากก่อนที่จะออกคำสั่งเนี่ยก็จะต้องมีการสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้เป็นที่ยุติเสียก่อนนะครับ